สบายดีเนาะ มื้อนี้มาพบกับน้องบีเนาะทุกคนเนาะ เรามากินหอยนางรมเนาะ หอยนางรมสามกล่องทุกคนเนาะ สามกล่องว่ากินสิเบิดบ่ เราซื้อมาร้อยห้าสิบบาทเนาะ สั่งเอาสามกล่องร้อยห้าสิบบาทเนาะ ว่าเราสิกินเบิดบ่ มาลุ้นเอาเนาะทุกคนเนาะ ว่าเป็นแนวใดเนาะ อันนี้แม่นหัวผักบัวเจียวเนาะ เพิ่นเจียวหัวผักบัวเนาะ กล่องหนึ่งเนาะเพิ่นให้แล้วก็คือเพิ่นให้สองกล่องเนาะ เด้ กล่องที่สองน้องบีจับออกมาเนาะ แล้วก็เป็นแจ่วซีฟูดเนาะ บ่สบายแต่หากอยากกินแต่ของดิบดิบ แล้วก็พริกเผาเนาะทุกคนเนาะ พริกเผากล่องหนึ่งเนาะเพิ่นให้มาหั้นนะ มักแท้ๆได้หาน้องบีค่ะ เว้าแท้นี่กินหอยนางรมก็กินคุมื้อก็กินได้ แจ่วซีฟูด กินคุมื้อกินหอยนางรมค่ะ มักแรง แล้วก็ใบกระถินเนาะทุกคนเนาะ ใบกระถิน เอิ้นว่าใบสะตอเนาะทุกคน หือ แม่นบ่วะ สะตอก็ต่างหากเนาะ ใบกระถินก็ต่างหากเนาะทุกคนเนาะ เอ้ย น้องบีก็เอิ้นบ่เป็นอีกแหละ เอ้า แกะบ่ได้บาดนี้ แน่นแน่น อืม ของมักยั่วๆเลยเด้อค่ะทุกคน มีแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวบักใหญ่ๆหนึ่ง ใหญ่แรงนะ คักเด้อค่ะ มักแท้ได้น้องบีหั้นมักแล้ว มาเด้อทุกคนเด้อ มากินนำกันเนาะทุกคนเนาะ กินนำกัน มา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  อยู่เรือนคนเดียวก็กินคนเดียว วังเววังเวเด้อ นั่งมานั่งอยู่ในห้องนี่เด้อ กินแล้วก็ได้เมียนี่เด้อ อืม ย่อยยุบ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  อ้ำ เอ้ น้ำลายไหล มาพากเอาเลยทุกคน เพราะว่ามีเสียงเพลงเนาะ เขาเปิดเพลงดังเนาะข้างเรือน เลยมาพากเอา ก็ขอโทษขออภัยเนาะทุกคนเนาะ ได้พากให้ทุกคนฟัง แซ่บแรงเนาะทุกคน อืม เดี๋ยวนี้มาพากให้ทุกคนเบิ่งนี่น้ำลายแตกน้ำลายแตนอยู่ น้องบีเฮ็ดคักแล้วว่ะ พริกเผาใส่ ผักบัวเจียว ร้านนี้ยังบ่คักเนาะ มื้อนั้นน้องบีซื้อหามันมีอีกร้านหนึ่ง เขาให้ผัก เขาซอยอันบักพริกให้นำ พริก พริกสุกอันนี้ แล้วก็ซอยอัน อันนั้นให้นำ ซอยอันผักเทียมแล้วก็บักนาวเนาะ อันนี้บ่มีบักนาว ขาดบักนาว ขาดบักนาว ขาดที่เด็ดของมื้อนี้คือบักนาว ไข้บ่สำบายหั้นอยาก อยากกินแต่แนวแนวนี้ อยากกินของดิบว่ะ อื้อ พู้ ผักบัวเจียว อื้อ น้ำลายไหลเด้อทุกคน อื้อ อย่าฮ้ายกันเด้อทุกคนเด้อ หัวกะยุงกะหยองแล้วสิได้นอนแล้วเด้ตอนเนี้ย กำลังสินอนแล้วก็เลยคิดอยาก เลื่อนไปเลื่อนมาไปเห็นในเฟซก็เลยสั่งมา สั่งเอาเนาะทุกคนเนาะ เลื่อนไปเลื่อนมาก็สั่งเอา เพิ่นก็เอามาส่งเนาะทุกคนเนาะ ค่าส่งก็แพงแพง เจ็ดสิบบาทพู้นค่ามาส่งก็ ยามกลางคืนเพิ่นอยากส่งแพงเนาะทุกคน มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่หอยนางรมมื้อนี้ ซื้อบ่เสียใจทุกคนเอ้ย หากเสียดายขาดอย่างหนึ่งบ่มีบักนาว อ้ำ อื้อ อย่าฮ้ายกันเด้อทุกคนเด้อ ไผอย่าพากันเบิ่งตอนดึกเด้อทุกคนเด้อ น้องบีนี่เอามาตัดตอนดึกนี่ คือน้ำลายเอือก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 อยู่นะ ทีเด็ดของเพิ่นใบกระถินแหละเนาะ แซ่บแซ่บกิน ของมักเขาเลยหาหอยนางรมมักสุดใจเลยทุกคนเลย สุดใจเลย คนบ่สำบายอิหยังคะนี่เขาสิกินข้าวตอกข้าวต้ม เขามากินหอยนางรม เจ็บหัวเนาะ อั่น มาแต่ อั่น มาแต่ปากช่อง แล้วก็เจ็บหัว เบิดแล้วกล่องนี้ กล่องที่หนึ่งเบิดแล้ว ผักบัวเจียวก็เบิดแล้วกล่องหนึ่ง บ่ได้ของมักเพิ่น มักแรง บ้านน้องบีหาเรือนน้องบีหาอ้ายหาไปตัดถิ้มใบกะ ยอดใบกฐินน่ะ บ่มีเดี๋ยวนี้ ปกติก็ปลูกไว้หั้นแหละ แต่ว่าปลูกไว้ก็บ่ได้สู้กิน มีแต่เขามากิน มันก็เลยอยากร้ายแหน่อ้ายมันก็เลยตัดถิ้มซะ เขาเข้ามาลักเอา เขาปีนรั้วเข้ามา ย้านงัวหักมันว่า กล่องที่สองมาแล้ว กล่องที่สองนี่โตบ่อยากใหญ่เนาะทุกคน โตบ่อยากใหญ่ปานใด กล่องสอง เพิ่นเผ็ดเด้อค่ะ แสบปาก อ้าว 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 เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ยั่วๆจ้า ยั่วๆจ้า โอ้ย น้ำลายไหล ตอนมาพากย์นี่ก็น้ำลายไหลเอือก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 อยู่ อืม อืม จั่งแม่นสาดมาก สแตมป์ก็ติดในหัวเนาะ เจ็บหัวเนาะ มาแต่ปากซอง เทิงเจ็บหัวเทิงหูอื้อทุกคนเลย ก็เลยเอามาติด น้องบีหั้นมักแบบว่ามักกินของดิบหั้นนะ ผักท้องก็บ่ดีดอก แต่ว่าเป็นคนที่มักกินของดิบเนาะ คือแบบว่าหนึ่งมากินซอยจุ๊บ่ สองมาแล้วก็ อั่น กินตำกุ้งสดบ่ แนวนี้หั้นนะ ปูม้าสดบ่ แนวนี้หั้นนะ แล้วก็หอยนางรมสดบ่ แนวนี้หั้นนะ แบบลาบมาเพี้ยดิบบ่ อิหยังนี้นะ เป็นคนที่แบบว่ามักกินของดิบหั้นนะ เออ น้อยน้อยแนวนี้จ่อยจ่อยแหน่ เป็นคนที่กินของดิบได้ อั่น เขาหั้นจนตื่นแบบว่าอาวอายอิหยังหั้นนะ แบบอยู่สวรรค์หั้นเขาจนตื่นแบบว่าอิหยังคนน้อยน้อยอิหยังส่ำมากินหลายอิหยังหั้นนะ เขาว่ามึงคือกินหลายแท้เดี๋ยวนี้เทิงตุ้ยเทิงไข่เขาว่าจั่งซี้ แบบว่าน้องบีแบบเป็นคนแต่กี้เป็นคนน้อยน้อยจ่อยจ่อยเนาะ เหลืองเหลืองเนาะ เดี๋ยวนี้หั้นแหละมามีน้ำมีนวลขึ้นแหน่ แล้วก็ขาวขึ้นแหน่ ใสขึ้นแหน่ ปกติเป็นคนจ่อยจ่อยน้อยน้อย ไผก็ไป ไปหั้นเขาก็จนบ่จื่อ ขนาดไปซื้อน้ำอยู่เรือนพี่น้องแฟน แฟนเก่าน้องบีนี่นะ เขาจนบ่จื่อ เขาจนว่าป๊า คันบ่เว้าไทยปากเซออกมานี่บ่รู้ได้ว่าเป็นมึง เขาจนว่าจั่งซี้ เอ้า ว่าจั่งซี้ บ่ว่าจะบ่จื่อข้อย บ่จื่อ เขาว่าจั่งซี้ คันบ่เว้าออกมานี่บ่จื่อ เขาว่า อือ แบบเป็นน้าสาวนี่แหละของแฟนเก่าเนาะ คันเว้าออกมานี่บ่จื่อ แบบว่าเรือนเขาแคมทางขายน้ำขายหยังหั้นนะ แล้วก็ได้ย่างออกไปซื้อหั้นนะ หมู่สิมารับเอาแล้วก็ได้ย่างออกไปซื้อ เขาก็จนตื่นหั้นนะ แม่ของแฟนเก่าหั้นก็แนมแนม แนมแท้แนมว่าขี่รถไกลเรือนน่ะ เขาบ่จื่อ เขาว่าไผ เขาว่าเออ มามีผู้มาสอนสู่กับเลาฟัง เลาว่าอันนั้น เอาลูกไผ่เก่าเจ้า ลูกไผ่เจ้าหั้นเดะว่า เออ ลูกไผ่เจ้าหั้น แบบ แบบตุ้ยขึ้นแรงหน้ามน ไผก็จนท้วงว่าหน้ามนแรงเทิงตุ้ย มาเบิ่งเปรียบเทียบกับแต่กี้กับปัจจุบันเด้อ น้องบีสิขึ้นให้เบิ่งเด้อ ว่ามันสิเป็นแนวใด เดี๋ยวสิขึ้นให้ท้ายคลิป ว่าแต่กี้หั้นดำ เทิงดำเทิงจ่อยเทิงน้อย เดี๋ยวนี้หั้น เออ อุดุยอใสออก เขาว่างาม กล่องสามแล้วเดะค่ะ ผักบัวเจียว เพิ่นมักกินผักบัวเจียวนางอันนี้ น้ำส้มลงไป <laughs> แบบเป็นคนที่ว่ากินหลาย แบบไผอยู่นำน้องบีนี่นะสิรู้ว่าน้องบีนี่เป็นคนกินหลาย แบบสั่งหยังมาก็สั่งหลายหลายหั้นนะ แบบเป็นคนแบบว่า
กินเป็นหาง
อั่น แล้วก็สิวขึ้นเนาะ ขี้มูกไหลแล้วบาดนี้ เอ้า จักหน่อยก็ไห้ท่าเบิ่งเด้อทุกคนเอ้ย
หางเป็น
หน้าตาหั้นนะ เป็นตาเตะอีหลี ตอนกินหั้นอ้างอยู่ เบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชมเอ้ย น้องบีอะ แบบเป็นคนว่าห้ามบ่ให้กินของดิบอะ โอ้ย ส่ำว่าบอกให้น้องบีหั้นตายหั้นแหละ แบบเป็นคนที่มักอยู่แล้วนะ กินแนวใดก็ต้องกิน กินให้ได้ เป็นคนอยากแบบว่าเป็นคนว่าอยากอะต้องได้กิน คันของกินนี่ คันสิซื้อเครื่องซื้อของก็คิดอยู่หั้นแหละ เป็นมื้อสองมื้อสามมื้อจึ่งสิตัดสินใจซื้อ บางเทื่อเราก็จนเอาไปก่อนหั้นนะ ความหมายอะ แบบคือแนวนี้หั้นแหละ ของกินนี่ โอ้ย เป็นแสนสองแสนก็ซื้อมากินคนเดียว แบบเป็นคนที่แบบมักกินหมากไม้แล้วมักซื้อหมากไม้มาใส่ในตู้อิหยังหั้นนะ ซื้อมาไว้นั่งกินคนเดียว แบบอ้ายมันก็บ่ได้สู้กินหั้นนะ อยู่เรือนป้าไปกินอยู่เรือนป้า กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็ขึ้นมาอิหยังหั้นนะ น้องบีหั้น อั่น นั่นแหละ หมากไม้อิหยังต้องมีในตู้ ต้องซื้อมาไว้เนาะ ซื้อ อั่น คันซื้อเอามาก็ซื้อพอกซื้อแฟ้บซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่ม ซื้อแนวถูห้องถูเรือนนี่แหละ มาบอกมาไว้ทุกสิ่งทุกอย่างอิหยังก็ซื้อมาไว้ บ่แม่นว่าสิอันนั้นเดะ ซื้อมาไว้ก็ได้ใช้กับอ้ายหั้นแหละคือเก่า ก็บ่ได้ว่าดอกใช้นำกัน เงินก็บ่ได้มาจากไสดอก เงินพ่อเลาให้แต่ละเทื่อก็เลาให้หั้นนะ เลาให้ไปซื้อกินนะ เพราะว่าเฮ็ด YouTube ก็บ่ทันได้เงินเนาะของน้องบีหั้นเนาะ แต่ของอื่น คนอื่นหั้นน่าสิได้ แต่ของน้องบีนี่ยังบ่ได้เนาะ คือเพราะว่ามันบ่ชำระ มันชำระแล้วแต่ว่าเงินหั้นบ่ออกเดี๋ยวนี้หั้น ก็เลยบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ ว่าสิว่า เอ้า น้องบีเฮ็ดคลิปคือบ่ทันได้เงิน บ่จักคือกัน ก็เลยปะเลย ก็เลยปะไว้เลย ก็เลยบ่ได้สนใจอิหยัง บัดแล้วพู้นล่ะจั่งสิว่าเอาออกเอาหยัง เดี๋ยวนี้บ่ได้เงินเนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดไปแล้วก็คลิปก็ตกแหน่ ก็ท้อไปแหน่เนาะ ตอนนี้เราสิขอตัวลาก่อนเด้อ ยังกล่องหนึ่งเดะ สิไปแล้วเดะ บ๊ายบาย.